นึกอยากนะพี่
ครับมีรุ่นอีกบ่เนาะครับรอบนี้ ไปแล้วครับพี่น้องเหลือบ่เนาะไปแล้ว
ไปแล้ว โอ้ไปแล้ว
โอ้ยเหลืออยู่แล้วพี่น้องนะ
เออ จะงัดแรงก็ไม่ได้
มาตามชนคนน่ะ
อืม มาแล้วมาแล้วอู้ อืม ตรงนี้
เป็นปุ่มเลยพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับภาพมาลุ่นปลาอยู่คีรีมาศ Sukhothai ครับพี่น้อง เราข้างทางเขามาครับ เจยกอยู่ครับก็เลยขอถ่ายคลิปพี่น้อง ติดดีขนาดครับ เป็นปลาสอยนะครับพี่น้อง คุณครับอยู่ในถุงครับ น่าจะ
ได้
5-6 โลแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เกิน
เยอะแล้วครึ่งถุงแล้ว
ครับเครื่องถุงแล้วครับปลาหลายครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงครับเดี๋ยวพามาลุ้นปลานำกันพี่น้อง นี่ครับ โดดอีกบ่เนาะครับ
มีอยู่
มาตัวหนึ่งครับพี่น้องได้ค่างัดตัวหนึ่งครับรอบนี้
ได้ค่าเด้ง <laughs> ได้ค่าท่าเด้งเพราะว่า
เวลาพี่เรามานอนเป็นบ้านฝาพี่น้อง นอนเป็นมู่ครับ
มันเอาเป็นเพื่อน
ผู้ชม
มาให้กำลังใจครับ
ผู้ลุ้น
จากไหนก็ฝากไปเลยพี่น้องครับไผ่ยอดำพิเศษยอขาพิเศษหรือจะเป็นกระโปรงแบบนี้พี่น้องนี่ครับอยู่ทางนี้ใส่กระโปรงกัน แทบทุกคนนะครับยามซอยงัดนะครับพี่น้อง ซอยเฮากระตุกยังครับก็สามารถสอบถามแอดไลน์เข้ามาได้ครับพี่น้องส่งทั่วไทยครับ นำลดลงขนาดครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ
คนยกก็ยกนิ้วสู้ๆบางสิสู้กล้องอ่ะแหมให้เห็นแต่ข้างหลังอ่ะนะ
กลัวดิ้วฮัก
สู้ๆค่ะ
สู้
โอ้สองไอตัวเดียวพี่น้องรอบนี้
ตัวเดียวตัวเดียว
โอ้ถ้าเด้งถ้าเดา
เดี๋ยว
บ้าเลย
ผมสิเบิ่งไอ้ขาย่อครับอยู่นี่เขาจะเอิ้น
ดิ้ว
ริ้ว
ดิ้ว
ริ้วย่อครับอยู่ Sukhothai นะเบิ่งครับมัน
ดิ้วดิ้ว
จะหักแล้วพี่น้อง
ไม่ใช่ดิ้วดิ้ว
ดิ้ว
อืมระดิบ
ครับ
เราคอยมาลุ้นกันว่าอีกคนงัดจะหงายหลัง
นี่พี่น้อง นำกันลงไปขาครับพี่น้อง ดิ้วย่อครับ
จังหวัดไหนเนี่ย
ครับ
จังหวัดไหน
ผมคนอุบลครับ
อ๋อ หนุ่มอุบลคนโก้
หนุนห้ามีตัวใหญ่ๆมาเขาพี่น้องพกปลากระหูครับ
มันไม่สูญพันธุ์ไปแล้วเหรออีโหน
<laughs>
ยังมีอยู่ นี่
มาแล้วพี่น้องโดดแล้วจักตัวรอบนี้
โอ้หลายตัวอยู่
เป็นไรพี่น้องเอ้ย
พอได้ยกพอได้ยก ยอ2 เซนนะคะยอ2 เซน N20 ค่ะ
เป็น N20 แล้วจะพัฒนาครับ N15 N20 ครับพี่น้องนี่ มักไผมักมันครับ คล้องกับน้ำเริ่มลดแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวสูบน้ำทำนาก็ จะได้ท่อง ลุยยกในคลองแล้วทีเนี้ย
<laughs> เดี๋ยวยามเพิ่น นี่ครับในคลองนี่ครับเดี๋ยวไปพากันยางยกพี่น้องนี่นี่ครับนี่
แล้วก็สูบน้ำทำนา
ดูดเงินขอบย่อไปครับขอบคลองแล้วพี่น้องมันนี่ อย่าว่าขาย่อหักตอนถ่ายคลิปเด้อ
พ้นก็ แล้ว
อายเขาทั้งประเทศเลยเนาะ
<laughs>
ว้ายแล้ว
มาแล้ว
โอ้ยไม่เลยพี่น้องมาละปาดพี่น้องเอ้ยปุ่นละปุ่นละปุ่นละ
ตัวสวยดีเนี่ย
มีสองเส้นครับพี่น้องนี่มีตัวงามครับมันก็บ่ขี้หายครับพี่น้อง
นั้น ตัวใหญ่รอดไปเลย
เยอะจัดเยอะจัดทำไม่ทัน
อืม
หมดแรงแล้วเริ่มหมดแรงแล้ว
หมด นี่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 
นี่ครับพี่น้องปุ่นละเดี๋ยว
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์ปลานี่นี่
ตัวงามๆค่ะ
ปลาขาพี่น้องอันไปพายมาแถวนี้ก็มาซื้อได้พี่น้องโลละ30นี่นะครับ <laughs> ปลาร่วม
แยงก็มี
ขยง ตอนยกกับมวยอยู่พี่น้องตอนหอนเฮือนนี่ที่เป็นนางเช็ดนี่ที่
ตัดหัว2-3 ทีนอนหงายหลังตั้ง
<laughs>
พักยก
หมดแรงไง
เริ่มปวดกระเอวแล้วค่ะ
งานมาเมือดมือยังไม่หอนเฮือนตรงไม่เช็ดอีกครับเนี่ย ครับมีโดดบ่เนาะครับรอบนี้พี่น้อง
นอนหายใจงับงับ
<laughs>
เสร็จแล้วก็มาทำต่อ
ไปแล้วโอ้ยไม่พี่น้องพุ่นละ
โอ้ยน่าจะไปถ่ายตอนเสียบไม้ย่างเนาะจะได้รู้ว่า ขาย่างเป็นยังไงใส่ยังไง
<laughs>
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่
ครับ
ตอนมาเจอตอนเสียบอ่ะและตอนขึ้นขาน่ะ ตอนย่างน่ะแบบธรรมชาติธรรมชาติ หาดูยาก
เดี๋ยวมื้ออื่นแวะเข้ามาพี่น้อง
มี แน่คีรีมาศ Sukhothai เนี่ยแหละที่ขาย่างเป็นอย่างเนี้ย ธรรมชาติมากๆเลยป่าเรื่องสวย
หอมด้วยนะครับ
เออ
ทางอื่นย่างบ่ค่อยหอมพี่น้องที่นี่
ตำส้มถั่วนะดึงหูไม่ออกเลยหยอกปลาร้าหน่อยๆนะโอ้โห นัวๆหน่อยนะ
แซ่บขนาด
เออข้าวเหนียวหน่อยเนาะอู้
ครับ
ไปกันเถอะเรา
<laughs>
นึกแล้วก็อยากดิ
เด้อ นะถั่วกำลังออกอย่างเงี้ยโอ้โห
น้ำลายไหลแล้วพี่น้อง ปลาธรรมชาติเฮ็ดหยังก็แซ่บพี่น้องมันเป็น ธรรมชาตินะครับ
พูดไปก็น้ำลายเอื้อกแล้ว
<laughs>
นึกอยากนะพี่
เอาครับมีรุ่นอีกบ่เนาะครับรอบนี้ ไปแล้วครับพี่น้องเหลือบ่เนาะไปแล้ว
ไปแล้ว โอ้ไปแล้ว
โอ้ยเหลือแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ
เออ จะงัดแรงก็ไม่ได้
ที่เราไม่กล้างัดแรง
หัว จะดิ้วจะหัก
ครับ
พระเอกเราจะไป เดี๋ยวนางเอกหงายหลังทุน
เราไม่กล้างัดแรง
ย่านบ่ฮอดค่ำนะพี่น้องขาย่อ
หัวขาจะหัก
<laughs> กว่าจะ
โอ้ยมันเป็นดิ้วใหม่ด้วยจ้ะดิ้วเพิ่งหามาได้ไม่กี่เดือน
อืม อืม ครับ ขาย่อพี่น้อง
ดิ้วเก่าก็ทนใช้ไปเถอะ
ยกยอสิหาใหญ่สุดก็คือขาย่อล่ะพี่น้องนี่
จริงแหละ
บางเที่ยมีเงินก็ซื้อบ่ได้ครับหาซื้อบ่ได้
จริงนะ
อืม
หาไม่ได้จริงอ่ะ
อันด้ามย่อก็จะพอตัดได้พี่น้องแต่ว่าขาย่อนี่โอ๊ยหักมาหายากครับ
ไหนจะมาเข้าคู่กันอีก
ครับ
เหมือนวัวมีสี่ขาละขาดไปขาหนึ่งก็เดินแย่
<laughs>
เอาอันไหนมาแซมก็ไม่ดี
เออ ขาบ่เกิงกันนะพี่น้อง
เสียศูนย์ไปเลย
อืม อืม จั่งใดรอบนี้ อืม
มาแล้ว
สองตัวพี่น้องรอบนี้
อ้าวใครโทรตามอีกอะ
โทรตามเลยพี่น้อง
คนยกยอเขาบอกเขามีเรดาร์จับปลานะ
<laughs>
พอดีมีคลื่นแทรก เลยจับจุดปลาไม่ได้เลย
เดี๋ยวระวังรอโทรศัพท์พี่น้องเดี๋ยวพาเบิ่งวิวพี่น้องข้างๆคลองครับ
ไป ฮัลโหล เลิกงานแล้วไงเนาะ เอาเหรอ
อยู่ข้างๆพี่น้อง น้ำมันสิฮอดพี่นะพี่น้อง
ขึ้นมาเลย
พี่ครับขึ้นมาพี่เลย
แม่มันมารับ
นี่ครับขึ้น มาฮอดพี่เลยพี่น้อง เลิกขนาด
ยังอยู่ในคลองอยู่เลย
ขึ้นฮอดพุ่นนู่น
อืม
ฮอดพุ่น
นี่เลยค่ะเมื่อกี้เนี่ยค่ะน้ำถึงนี่เลยค่ะ
พี่เขามาถ่ายไอ้ช่อง YouTube อยู่ใน
พี่นะฮอดพี่นะพี่น้อง
ข้างๆ
โอ้ถึงนี่เลยนะน้ำมา
พี่แล้วว่าครับฮอดพี่ นี่ครับ
เดี๋ยวแม่ยกยอก่อนเนอะ
<laughs>
แม่กำลังเป็นดาราหน้ากล้องอยู่
ไอ้หนูเลิกแม่ยกยอ เดี๋ยวน้องแม่ค่อยโทรมาหาแม่ไหมทำงานอยู่ไม่ใช่เออ
ไม่บอกแล้วเป็นนางเอกมิวสิก
<laughs>
<laughs> เอ๊ะจะได้ค่าตัวเท่าไหร่นะฮะ
ถนอมแย่เลยที่ ควรจะไป
ปึ๊บปึ๊บ บ่ติดครับพี่น้องรอบนี้เอ้าได้ปลาหมูมาตัวหนึ่งครับ พอดีตื่นเสียงโทรศัพท์ว่าหั่นนี่
เรดาร์มันปะทะกัน
<laughs>
จูนคาดเคลื่อนไปหน่อย อุบลเหรอ
คือ คลื่นมันแรงไปนิดนึง
ครับผม
อำเภออะไรอ่ะ
ม่วงครับม่วง30เนี่ยพี่น้องยองๆธรรมชาติบางเทื่อก็ติดจังซี่ครับมันบ่แม่นว่าสิได้ทุกบาทครับพี่น้องบ่ได้ทุกเทื่อนะมันก็มีติดบ้างบ่ติดบ้างครับแต่ว่าจังซี่ก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง ยกเบิดมือก็ได้ครับจังซี่ติดจังซี่ เดี๋ยวมาลุ้นหามีพวกตะเพียนพวกปลาตัวอื่นมาโยดโดดครับพี่น้อง ชะโดบ่ต้องมาก็ได้ครับชะโดนี่ <laughs> ย่อขาดครับ
ที่เราไม่ต้องการ
นะเจ้านั้นได้16ตัวนะ
16 ตัวนะตัวเท่าแขนน่ะ
โอ้ครับพี่น้อง16 ตัว
นอนสงบ ไอเราก็ว่าป่าไม่เคยเห็นเนาะ ก็คิดว่าโอ้ยอใหม่เหนียวที่ไหนได้โห รูเล็กรูน้อยบานหมดเลยอ่ะ ดีนะมันไม่กัดแหกเป็นอะไรไปอ่ะ มันกัดรูหน่อยเดียวอ่ะ
16ตัวพี่น้องชะโดซ้ำแขนพี่น้อง
แต่รูนี่โห นับไม่ถูกเลยอ่ะรูอ่ะ
ได้เปลี่ยนยอใหม่เลยเนี่ย
ซ่อมเอาเพิ่งจะลงแหมมันหมานะ16
ซ้ำ
ตัวนั่นเอามันไว้ก่อน
เลยต้องซ่อมเอา
ซ่อมมาก่อน แม่ลงปั๊บเจอดีเลยอ่ะ
ได้ซีโด16ตัวเลย
สิถิ่มก็บ่แม่นได้ถิ่มย่อพี่น้องย่อใหม่นะพอ16ตัวต้องเอามาซ่อมก่อนครับใส่มันคุ้มก่อน
เสียดายเสียดายเสียดายมันหมานด้วย
หมานด้วย
โอ้16ตัวย่อสิบ่แบบ ยุ่นเลยบ่เนาะนี่
มันนอนนิ่งเลยนะไอตัวโดดนะโดดออกไปอีกฝั่งเนะ2 ตัว
อ๋อ
16 ตัวน่ะยังอยู่ในยอมันนอนนิ่งก็ไม่รู้หรอกว่าปลาอะไรอ่ะ
ปลายังบวนในย่อเนาะบัด
เหมือนไอ้เอ๊ะเหมือนปลาช่อนแฮะเขาบอกไม่ใช่โดว่างี้โอ้โหเป็นอย่างนี้เหรอ
มันทิ้งเพื่อนไว้16ตัว2ตัว
แม่ถ้าปลานี้ไปอยู่ในสระไม่รอดลูกปลา
กินมดน่ะ
ปึ๊บปึ๊บ
แต่แปลกนะปีนี้ไงมีโดก็ไม่รู้ ทุกทียกยอไม่เคยเจอ มันต้องไอ้หน้าวัดสามพวงก้อนมาหน้าลอยกระทงพอหย่อนกระทงปุ๊บไอ้โห เวิบขึ้นมามังเอกขับหัวไอ้โห ตัวยังใหญ่เลยวู้หน้าวัดอ่ะ แม่ว่า
ยกไม่ได้พี่ตอนตรงนี้สามพวงตอนนี้
แห้งเหมือนกันนี่แน่น้ำอ่ะ
อ๋อแห้งเหมือนกัน
น้ำไม่ไหลด้วย
เอาไหน ไหนเขาว่าจะเปิดประตูน้ำ
อันนั้นเขาตกเบ็ดปลาขยง
อืม
นั่งล้อลิงสองฝั่งเลยเพียบ ตกขยงกันอ่ะ
ไปคลองใดก็นำรถครับพี่น้องตอนนี้
ดูเขาตกแล้วเปิ้น
อืม <chuckles>
โอ้ถึงขั้นเอาเสือเอาสาดไปปูนะใต้ต้นไม้นะ เอาข้าวเอาเครื่องไปกินกันเลยนะเหมือนปิกนิกเลยอะรถกระบะ
ไปนอนรอเลยใช่ไหม <chuckles>
รถกระบะไปจอด
ตั้งแคมป์เลยพี่น้องใครมาตั้งแคมป์เลยนะครับ <chuckles>
สนุกสนานเลยนั่งตกปลากัน
อืม
มาชมวิวธรรมชาติ
อืม
คนเขาล่ะแบบตรงนั้นมันจะเป็นคันนะคันปูนอะ
อืม
แล้วมันแตกไงแล้วก็เป็นคันยื่นลงไปแล้วก็พอดีมีต้นก้ามปูหรือฉำฉาขึ้นใหญ่ๆว้าเย็น
ครับผม <chuckles>
ทีนี้ก็นั่งตกเบ็ดซ้ายตกเบ็ดขวานะเพราะว่าไอ้นั่นล็อกมันไปตรงกลางน้ำใช่ไหมมันจะฝั่งซ้ายก็น้ำฝั่งขวาก็น้ำ
พอดีเลยครับ
เหมาะเม้งเสือภูกลางเลยค่ะน้ำกินน้ำดื่มนั่นกระติกกระตึก สบาย
เซล
เขาคงทั้งวันอะมาเช้าอะ
มาแล้ว
อึบ อึบ อึบ
ไม่มาถ่ายตอนช่วงที่น้ำท่วมเมื่อกี้เนาะมาจากกำแพงมั่งเป็นคันรถอะตกปลาหมออะตามนาน่ะนั่งกลางร่มกัน
<chuckles> อืม
หากันไม่รู้กี่คันรถ บางทีก็อีแตนนะอีแตนที่แบบประเภทว่าไม่มีกระบะเลยอะ
อืม
เป็นอะไรยื่นยาวๆแล้วก็นั่งเรียงกันเลย
นั่งกันมานะ
มาจากไหนก็ไม่รู้
บางกำ
ดูแล้วโหเขาก็มากันดีแท้ มากันเป็นคันรถคันรถ
เห็นเขาว่ามาจากบางกำไม่ใช่บางละกำ
ทีนี้ก็ปล่อยไว้เลยเป็นจุดเป็นจุด
<chuckles>
พอประมาณบ่ายๆบ่าย 3-4นี่แหละ หากันขึ้นละ
อืม
เตรียมกลับบ้านกัน มาทุกวัน
<chuckles> มาทุกวัน แต่จะมากับพี่น้องอยู่นี่ไผยกยอลงเบ็ดครับ หว่านแหเราจะมัก เดี๋ยวพี่น้องโอ้ยปลาครับ
เมื่อกี้ไม่มาจังหวะเหมาะที่เขาเอารอบขึ้นเนาะ
ครับ
ที่ตุ้มที่มันตั้งๆน่ะโอ้
เยอะนะติดเยอะ
ปลาสร้อย ฟึ้ง
อืม
ยกขึ้นมาเยอะแยะเลย มีได้ครึ่งกระสอบ
โอ้ หนักเลยคือยามยกขึ้นได้ อืม
ซึ่งกระสอบ
เขากระจายให้บ้านพี่บ้านน้องไปยาก
อืม
อย่างว่าเนาะแล้วแต่ปัญญาใครปัญญามันที่จะหากิน
ครับผม
แล้วแต่ถนัดแล้ว
จังไหนรอบนี้พี่น้อง โดดบ่ โดดบ่ อุ้ยปลาสามเหลี่ยมพี่น้อง บ่มีโดดครับเนี่ย นอนมาอย่างเดียว
หืม
โอ้ ฝุ่นบวนอยู่ทางฝุ่นพี่น้อง
อยู่ป่า
นะครับ มุบมาปึ๊บปั๊บอยู่ฝุ่น
เอ๊ะพี่วันสงสัยเมียมันกลับมามั้งคนอ้วนๆขาวๆ กลับไปดู
เอาน้ำมันยังไหลอยู่เนี่ย
หวานข้าว
เจ้ามันจะไหลรินๆนั่นแหละน้ำคงจะมาเริ่มมา
เห็นเขาว่ามันจะเขาว่าจะปล่อยจากกำแพงมาไอ้จากเป็นสามพวงมาไม่ใช่เหรอตอนนั้นเขาว่ากักน้ำไว้
เอาลอยกระทงยังวะลอยไปแล้วไม่ใช่
อืม
ลอยไปแล้วอ่ะ
เหรอสามพวง
เห็นเขาว่าปล่อยจากสามพวงมา
ไอ้อะไรนั่นมั้งอะไรคุอะไรฮะ อะไรนะ บ่อผุด
อะไรนะ
อืม
อะไรนะ
บ่อผุด เขาปล่อยตรงบ่อผุดอะ ที่ว่าทางเข้าไปโรงเรียนสามพวงอะ หน้าโรงเรียนไปทางโน้นเข้าไปนู่นอะ
อืม
โอ้แถวนั้นน่ายกยอมากเลยเด้อ
อืม
เคยไปครั้งเดียวน่ะไปดูปลาเขาอะ ก็ไม่เคยไปเนาะวันนั้นไปโอ้ หน้ายกยอแล้วดิ้วยอเขาไม่เป็นอย่างนี้นะเป็นไม้
อืม
ไผ่อะ
ที่มาทำเองนะฮะ
ไม้ไผ่ผ่าซีกอ่ะ
ไม้ไผ่แบนๆนะหูยาวๆเขาวักไอ้ตรงบล็อกอะ วางแล้วก็งัดวางแล้วก็งัดปลาก็แตกฟูฟู มันจะย้อยเนาะปลามันกระโดดไม่ได้อะ
อืม
มันจะลู่
ไม้ไผ่ผ่าซีกอ่ะซีกแล้วเหลาเหลา
นั่นแหละลู่ดีแท้ๆปลาก็ไม่โดดนอนนิ่งเลยอะได้ทีเป็นลูกเป็นลูก ตอนนั้นไปดูเขาพักนึงเพลินกับเขาอยากไปยกยอทางนั้นจังเลย <laughs> แต่ยังว่า มันไม่ใช่ถิ่นเรา
อืม
สุ่มสี่สุ่มห้าไปจ้าที่เขาดิ เดี๋ยวเกิดปัญหากัน
ยุ่งอีกนะ คนยกย่อกัน
เห็นแล้วก็
เย็นแล้วคงไม่ติดละมั้ง
แล้วมีแต่ปลาตัวใหญ่ๆนะปลาใหญ่นะที่บ้วนน่ะ
อืม
แล้วมันก็มาอีกมันไม่เย็นมันเย็นมัน
มาแล้วพี่น้อง
มานะมันมาเรื่อ้ยๆ
มาแล ว
อืม
สองตัวครับรอบนี้
คุณงัดเย่แล้วมั้ง
อืม <laughs> งัดไปลุนขาย่อไปครับ
กลัวจะหัก
ถ้าครับปล่อยน้ำมาอีกหน่อยมันปล่อยน้ำมาอีกก็ โยกกันมวนนะครับตอนนี้ คลองบานไผบานมันครับ ไก่มองได้ไปมองหัน
หวานข้าวแล้ว
ดีด้วยไม่ร้อนนะครับตรงนี้ เหมาะเลย
จ้ะไม่ร้อน
อืม
ก็จะติ้วอย่างเดียว
<chuckles> อึบ ตัวน้อยครับพี่น้องนะ
นี่ปลากระดาม
ปลากระดามครับบ่มีโดดครับ กับปลากระจก
ไม่เคยเอาเขารสดีทอดสักทีเขาว่าอร่อย
<chuckles>
ไม่เคยลองสักที
ก็กรอบดีนะพี่
เพราะว่าตัดหัวตัดคีบตัด
เออ ลองไปทอดดูว่า อร่อยดีเหมือนกันนะ
เนาะ แอมเหล้า
เออใช่ใช่พี่
กันเพลิน กึบนึงก็ปลาเข้าไปงับงับงับ
ทอดเสร็จแล้วก็รสดีอันนี้โรย เหมาะเลยอะ
กินเพลิน
อืม โอ้ย
ปลาอยู่ดิจ๊อกจ๊อกจ๊อก
งับอยู่ข้างใต้พี่น้อง
นี่เนี่ย
นี่ข้าวหยอแล้วมั้งเย็นแล้วอะ
อืม
ตั้งแต่เช้า
อืม
โอ้
ข้าวมืดเลยอะ
จ้ะเช้าติดดี
อืม
แต่ย่างมาพักแล้วเนี่ย
โอ
อ๋อ
้
เสาร์ตอนเสาร์ติดดีพี่น้อง
มายกตอนเช้าแล้วก็ไปย่างแล้วก็มายกตอนบ่ายอีก
จ้ะ
อืม
ช่วงนี้ลูกจะมาเลือกตั้งเลือกปลาไป
อืม
อืม
กิน ปลาย่าง
เออเนาะจะมาเลือกตั้งเลย
อืม ตอนเช้า ติดดี
ผมว่าพรุ่งนี้คงไม่เจอนะชุดเนี้ย
<chuckles>
ทรมานหัวใจทั้งคนดูทั้งคนยก ล้าวลานจริง จะงัดเปลี่ยนก็
อืม
เกรงใจเดี๋ยวไปทำของนางหักขึ้นมา
อืม <chuckles>
ได้
นางอุตส่าห์ถนอมมาทั้งวันละ
อุตส่าห์รอด <chuckles> อุตส่าห์รอดมาฮอดค่ำพี่น้องชุดนี้
เดี๋ยวไปงัดรุนแรงหักอีก
หักเองตายเลย
งัดตามปลาไง
อืม
ลุ้นตามปลา
<chuckles>
โดดไม่ได้โดดไปได้งัดอย่างเดียว
ลืมตัวเบี่ยงตามปลาก็มี
ฝามันปิดแล้ว
อ๋อปลากระแยงเริ่มเงียบแล้วครับพี่น้อง
เออ
เอาอีก
ปลาชวนกันไปนอนแล้ว
เอาอีกเทื่อพี่น้อง
ย่างแล้ว
นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งปลาพี่น้อง ครับ เออพี่น้องมา อันนี้ช่วงเช้าไปรอบนึงเลยพี่น้องเนี่ย เวลา โอ้
ช่วงบ่าย เอาดู
อืม
ค่ะดู
โอ้
กว่าสิขึ้นมาได้พี่น้องพุ่นนะ
เส้นชมค่ะเส้นชมเพียวๆค่ะ
เอาเบิ้งเอารถ
<chuckles>
จะแยงท่าไหนจะส่องยังไงก็
โอ้ปลาสอยตัวน้ำงาม
เอาไปกินมั้งสิ
<laughs>
ที่บ้านก็เต็มตู้อยู่
ไง
เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณพี่ทุกท่านครับจังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับพี่น้องเด้อครับครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับขอบคุณหลายๆครับ
ตัวสวยเนี้ย